สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันอังคาร ดวงรายสัปดาห์วันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 เปิดไพ่3ใบ การเงิน 5 เหรียญเลย อะไรยังไง มี 5 เหรียญ แล้วก็มีนักรบ แล้วก็มีแม่ชีมายังไง จริงๆอ่ะ 5 เหรียญน่ะ มันเอาเงินไปทำอะไรวะ ทั้งที่สัปดาห์นี้เงินเข้าเยอะมาก คนวันอังคารอาจารย์ขอเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องของการเงินก่อน เพราะไพ่ใบนี้ดวงช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงเพศตรงข้าม มีเพศตรงข้ามช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรให้เงินให้ทองให้โชคให้ลาภ แต่ไม่เหลือ งงไหม ได้เงินมาง่ายหมดง่าย ได้เงินมาไวหมดไว เก็บเงินไม่อยู่ แต่ได้เงินเยอะ ได้เงินเยอะจริงๆ สัปดาห์นี้เงินเข้าเพราะว่า <coughs> มันมี3อย่างช่วยกัน 1. นักรบดวงน้ำพักน้ำแรงเราช่วยให้เรารวย 2. เพศตรงข้ามช่วยสนับสนุนส่งเสริม 3. สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่น แต่พอมาย้อนกลับมาดูเรื่องเงิน <coughs> 1. มีเกณฑ์จะกู้ซื้อรถ มีเกณฑ์จะออกรถ 2. มีเกณฑ์จะใช้เงินไปกับการเดินทาง บางคนเดินทางไกลไปต่างประเทศ 3. หาเรื่องให้ตัวเองฟุ่มเฟือย หาเรื่องให้ตัวเองใช้ตังค์ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นแบบนี้ ประหยัดมัธยัสถ์อดออมบ้างก็ดี อะไรยังไม่จำเป็นเอาไว้ก่อนก็ได้ 2. อย่ากู้หนี้ยืมสิน อย่าเพิ่งเป็นหนี้ ถ้ายังไม่จำเป็นจริงๆ 3. อย่าลงทุนที่มีความเสี่ยง 4. อย่าให้ใครยืมตังค์ ถ้าทำได้สัปดาห์นี้อยู่รอดปลอดภัย แต่ถ้าคิดว่าได้มาแล้วจะใช้หนี้ทั้งหมดได้ แต่ถ้าได้มาแล้วเอาไปลงทุนทั้งหมด ไม่สนับสนุนทุกกรณี ทำบุญกับเด็กกำพร้า ทำบุญกับคนตาบอด ทำบุญกับคนขอทาน หรือใครสนใจจะทำบุญร่วมกันกับอาจารย์ ทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ อาจารย์จะทำบุญกับเด็กกำพร้า ในจังหวัดเชียงใหม่หลักๆก็คือที่วัดดอนจันทร์ ทำทุกเดือนนะคะ ใครอยากจะไปเจอกันนัดเจอกันได้ไปที่วัด รอบนี้จะทำวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ดวงเสน่ห์แรงจะส่งผลต่อเรื่องของความรัก รักซ้อน รักทางไกล ไพ่ดวงเมียน้อย ไพ่ใบนี้หมายถึงชอบเพศเดียวกันก็ได้ แต่ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่เพศไหนอะไรยังไง คนมีคู่ระวังรักลับลับ รักลับลับก็คือไปมีชู้ ไปมีเมียน้อย ไปมีผัวน้อย ต้องระวัง บางครั้งมีปัญหารักทางไกล แล้วเกิดการนอกใจกันก็มี แล้วสัปดาห์นี้มีเรื่องให้ทะเลาะ แต่ก็ง้อ แต่ก็คืนดี ก็งงมากว่าทะเลาะกันทำไม จริงๆก็อย่านอกใจกันเลยนะ ถอนหายใจแป๊บหนึ่งแต่ไพ่มันมีเสน่ห์อาจจะเป็นเราก็ได้นะที่มีรักซ้อนซะเองเพราะว่าไพ่ใบนี้ดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาคนวันอังคารเดือนนี้ช่วงสัปดาห์ที่2เนี่ยมีเสน่ห์โดดเด่นมากๆเพราะดวงอุปถัมภ์มันขึ้น ส่วนคนโสด <coughs> มีคนมาอุปถัมภ์แน่นอน 100% ค่ะเรามีเสน่ห์แต่คนมาช่วยอ่ะ <coughs> มันมีผัวมันมีเมียอยู่แล้วค่ะมันช่วยเราแบบมีผลประโยชน์แอบแฝงเนี่ยสิรับได้ไหมล่ะรับได้อาจารย์หนูยอมเป็นเมียน้อยค่ะหนูอยากได้เงินจบเยี่ยมลูกสาวแม่ทำดีมากทำดีมากทำดีมาก เข้าใจไหม <coughs> อยู่ที่ว่าต้องการแบบไหน เพราะว่าถ้าต้องการความรักที่ชัดเจนเป็นคู่ผัวตัวเมียแต่งงานสัปดาห์นี้ยังไม่โดดเด่นแต่ถ้าแบบเป็นรักลับๆมาเดี๋ยวป๋าให้ตังค์ แบบนี้เอาเลยค่ะสนับสนุนค่ะเอามาใช้ก่อนเอามาหมุนก่อนนะสอนกันแบบนี้เลยนะคะส่วนในเรื่องของการงาน <coughs> การงานอาจารย์จะเตือนเรื่องเดียว สิ่งใดทำแล้วไม่คุ้มอย่าทำ คือเหนื่อยตายห่าโอ้โหงานเยอะมากแต่จ่ายเงินเดือนฉันแค่นี้แต่ใช้ฉันโอ้โหงานเยอะมากแต่เงินเดือนน้อยไม่คุ้มลาออกค่ะเปลี่ยนค่ะไพ่ใบนี้มีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศอาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทางอาชีพที่เกี่ยวกับตำรวจ <coughs> ทหารสจ๊วตนักบินแอร์โฮสเตสโดดเด่นหรืองานบริการที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาโดดเด่นพริตตี้ PR เลขานุการงานพวกนี้โดดเด่นหรืออะไรเทาๆงานกลางคืนก็ได้เช่นกัน มีเกณฑ์การได้รับการสนับสนุนนะช่วงเนี้ย <coughs> ไปสัมภาษณ์งานที่ไหนจะได้งาน สิ่งสำคัญอาจารย์ไม่กลัวเพราะว่าอาจารย์คิดว่าได้งานแน่ๆ 1ใจเราสู้สำเร็จภายใน7วันนี้ อย่างที่2มีคนช่วยแล้วเซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปขอพรก็ช่วยแต่สิ่งที่อาจารย์จะเตือนก็นี่ไงเงินเดือนจริงเงินเดือนได้เยอะไหมถามก่อนว่าได้เท่าไหร่ <coughs> นะถ้าไม่คุ้มอย่าทำ แล้วก็การลงทุน <coughs> คนบางคนดักดานนะ อาจารย์ไม่ได้ว่าคนวันอังคารนะแต่ บางคนก็ดักดานนะเพราะว่าอะไรเงินเดือนน้อยแต่ก็ยังทำงงหรือขายไม่ดีแต่ก็ยังฝืนขายมันถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะตรงนี้ทำเลมันไม่ดีก็ย้ายที่ย้ายทางเนาะอันนี้คือด้วยความรักและความปรารถนาดีอ่ะมาถึงวัตถุมงคลเนาะช่วยอาจารย์ทำมาหากินนะทุกคนคะช่วยอาจารย์ทำมาหากินนะคะ พญานาคนะคะทวดนาคราชเป็นนาคบ่วงบาทเป็นรูปงูกินหางพญานาค2ตัวเกี่ยวกัน เสริมดวงความรักรักใคร่กลมเกลียวเสริมดวงการงานเสริมความสามัคคีคนอุปถัมภ์ เสริมดวงการเงิน คนเก็บเงินไม่อยู่ คนเก็บเงินไม่อยู่แคปหน้าจอค่ะ มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายใครเก็บเงินไม่อยู่แนะนำให้บูชาใครกำลังมีปัญหาความรักแนะนำให้บูชาใครที่ร่วมงานมีแต่คนปองร้ายแนะนำให้บูชาค่ะ239 บาทส่งฟรีแถมธูปปลดหนี้ให้ด้วยแคปหน้าจอแล้วทักมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ 239 บาทเท่านั้นส่งฟรีแต่ไม่มีปลายทางนะจ๊ะ สุขภาพ 1. ท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษ จะเกี่ยวข้องกับกระเพาะและลำไส้ มันจะเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร 2. อารมณ์บ้าๆบอๆเหมือนคนเป็นไบโพล่าเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์เสีย 3. ระวังเรื่องขาเข่าเท้าเจ็บอักเสบไหว้ขอพรพระนเรศวรมหาราชหรือพระเจ้าตากเสริมดวง ใครนับถือแขกขอพรพระแม่อุมาเทวี เสริมดวงนะคะ คนขอทานคนเล่ร่อนคนจรจัดค่ะ <coughs> แล้วช่วงนี้เลขมงคลคือเลขรถ เลขตั๋วเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง แต่ถ้าจะเอาเลขจากอาจารย์ อาจารย์ให้เลข 275 275 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook อาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเท่านั้น สนใจก็ทักมาเพจ Facebook แนบไว้ด้านล่าง วันนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย พิมพ์สาธุ 275 รวยรวยรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ